สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Sakura Simulator แล้วก็พี่เอกกำลังจะมาเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากน้องๆบอกว่าเกมนี้มันสนุกมากๆเลย มีอะไรให้ทำต้องหลากหลายมากมาย ว่าแต่ว่าเริ่มตรงไหนเนี่ย ก่อนอื่นขอปรับเป็น very high ก่อนนะครับ เพื่อความคมชัด อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เอ่อ งั้นปิดไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็เราจะไปลองแต่งตัวละครกันดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่น่าจะใช่อะนะ เอาละพร้อมแล้วก็ไปเริ่มแต่งตัวละครของพี่เอกกันเลยดีกว่า เอ่อ มันเป็นผู้หญิงทำไงดี ก็หลังจากทดลองดูแล้วก็มีผมให้เลือกด้วย แต่ว่าต้องดูโฆษณานะครับทุกคน นั่งดูโฆษณาหมดนี่คงหลายชั่วโมง เปลี่ยนเป็นผู้ชายตรงไหนอ่ะ นี่ป่ะ เฮ้ย ได้แล้วทุกคน เฮ้ย หล่อเท่ อืม ดู มีการหันมาสบตาเราด้วย เดี๋ยวนะ พี่เอกว่า ผมมันเงาไปอ่ะ นี่ผมหรือสังกะสีเนี่ย ทำไมมันเงาขนาดนี้ สะท้อนจนเห็นหน้าคนข้างหน้าแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ผมพี่เอกเป็นทรงนี้ โอ้ ต้องดูโฆษณา ก็ยัง ยังไม่ค่อยเข้าแก๊ปอยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมมันแหลมไม่หน่อย โห ดูดิ เหมือนหนามเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาทรงอื่นดีกว่า นี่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  ทรงนี้น่าจะดู น่าจะดูดีนี่ ทรงนี้ เอ้ย หล่อเท่ อืม เอานี้แหละ อืม ต่อไปก็ไปตรงอื่น แต่ว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีผมของพี่เอกมันจะเป็นสีออกแบบเหลืองๆ แต่ไม่เหลืองมาก เป็นเหลือง เหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงใช่ไหมครับ เหลืองทองทองอ่ะ อยู่ไหนว่า อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้น้ำตาลไม่ใช่ อันนี้ อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย น่าจะอันนี้แหละ พี่เอกว่าอันนี้แหละ โอเค เราไปต่อตรงอื่นดีกว่า อย่าเพิ่งยุ่งเรื่องผมมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้เล่น เราเปลี่ยนตาตรง <laughs> เอ้ย โอ้โห นี่มันตาอะไรเนี่ย อ๋อ กดตรงเฟซแล้วก็เปลี่ยนตานะครับ อืม แบบนี้นี่เอง โอ้ แต่ตาเมื่อกี้ก็ดีเหมือนกันนะ แปลกดี ตาโต อันนี้ดูใจดีเกินไปนะครับ อันนี้ก็ดูแบบ เออ หล่อเกินไป ไม่น่าถึงขนาดนี้ เราเอาหน้าตาแบบคนธรรมดาธรรมดาดีกว่านะ เอาเบอร์ไหนดีอ่ะ อ๋อ มันกดเป็นเบอร์จริงๆ น่าจะกดแล้วเป็นรูปให้เราเลือกได้เลยเนาะ น่าจะดี อันไหนดีอะทุกคน อันนี้ไม่ใช่พี่เอกอะ พี่เอกแบบ อันนี้มันดูแบบตาเหี่ยวอะ เจ้าเล่ห์นะครับ อือหือ ทำไมต้องส่ายหน้าไปส่ายหน้ามา เอาละ เดี๋ยวลองเลือกลูกตากันดูก่อนนะครับ ก็อันนี้น่าจะได้หรือมั้ง เบอร์เจ็ดเนี่ย น่าจะได้ น่าจะได้อยู่ โอเค เท่ละ ต่อไปก็เป็นแว่นตา ต้องดูโฆษณาอีกแล้ว คืออะไรอะไรก็ดูโฆษณาหมดเลยนะเนี่ย แว่นตานี้ก็แบบมันจะดูหล่อเกินไปนะครับทุกคน มาแล้วอุปกรณ์ลดความหล่อ เอาตานี้ไปใส่สงสัยสาวๆจะกรี๊ดนะครับ เอาละเดี๋ยวขอไปเลือกอย่างอื่นต่อดีกว่า ไม่ต้องใส่ละดีแล้ว หน้าตาแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ Accessory เหรอ เพียงไม่ใส่หมวกนะทุกคน งั้นก็ดูก่อนละกันว่ามีหมวกอะไรบ้าง หมวกอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ใส่ดีกว่า อ๋อหน้ากากหน้ากากหน้ากากพี่เอกไม่ใส่นะครับ ก็ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่อันนี้ดีกว่า อันนี้เท่อะ <laughs> ดูปากดิ ปากมันแบบมันส่ายได้ด้วย ยึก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 อ่ะ เดี๋ยวดูดิ โอ้เท่เท่เท่โอ้โห ไม่หักไม่หัก อันนี้เต็มสิบ แต่ว่าไม่ใส่อะดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันบ้างดีกว่า นี่ โอ้โห นี่มันแบบชุดเด็กนักเรียนอะนักเรียนนักเลงอะใช่ไหม พวกการ์ตูนญี่ปุ่นก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ชุดดำๆ แต่คอจะตั้งกว่านี้เนาะ อันนี้ชุดพละใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่เอกขอเปลี่ยนให้มันใกล้เคียงกับของพี่เอกหน่อยนะ มันต้องเอาอะไรไว้ข้างในอ่ะ ต้องเขียวกับดำแบบนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคนเนาะ เอาละ ถือว่าใช่แล้วกันนะ เขียวๆดำๆ เฮ้ย โอ้โห นี่ซิกแพคยังไง อือหือ อย่างนี้โฆษณาเครื่องออกกำลังกายต้องเข้าแล้วครับ อย่างนี้ ลุคนี้ดีไหม เด็กน้อย เด็กน้อย <laughs> อ่ะ ลองดูอีกสักลุคนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรนะ banana banana อันเนี้ยน่าลอง ขอลองดูนะ What หายไปไหนเนี่ย อุ้ย อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยว บานาน่า <laughs> กล้วย เอางี้เลยเหรอครับ อ๋อ เออเออ พี่เอกว่าเราไปเข้าเล่นกันเลยดีกว่านะ นอกเรื่องมานานแล้ว ไปเลยจ้า โอ้สวัสดีชาวเมือง อะไรนะ ซากุระทั้งหลาย วันนี้ พี่เอกย้ายเข้ามา โอ้โห นี่ สามร้อยหกสิบ องศา จะหมุนไปไหนเนี่ย คือตอนนี้พี่เอกยังหาปุ่มบังคับไม่เจอนะครับ ก็เลยจะมั่วๆหน่อย แล้วเล่นในคอมด้วยอ่ะ เป็นโปรแกรมจำลองอ่ะ ก็เลยแบบดูดิ หาไม่เจอเนี่ย มีซึงมีซูม อันนี้มี Attack อันนี้ mission ด้วย โอ้โห มั่วไปหมดเลย อืม งั้นเดี๋ยวขอหมุนๆสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปในเมืองดูนะ ก่อนอื่นต้องแวะคาเฟ่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าวิ่งมานานและหิวมาก มันต้องเดินด้วยปุ่มทางนี้ใช่ไหม ยังก็ยังมึนๆอยู่ดีนะครับ แต่ว่า เอ้ย เขาบอกว่า action sit ด้วยแหละ แสดงว่านั่งได้ใช่ไหม ตรงไหน action อ๋อ ตรงนี้ action ราคา เฮ้ย พี่เอกไม่มีตังค์ขนาดนี้หรอก พิซซ่าแปดร้อย อะไรอะกินอะไรได้มั่งเนี่ยถูกๆ นี่เลย ช็อกโกแลตพาเฟ่ วิเขามาส่งของแล้ว กินยังไงอะทุกคน ต้องนั่งก่อนใช่ไหมอ๋อนี่ไง action มันจะค่อยๆขึ้นมาให้ใช่เปล่า โอ้ใครที่รู้รายละเอียดพวกนี้บอกพี่เอกทีเพราะว่าพี่เอกก็เพิ่งเคยเล่นนะ จะงงๆนิดหน่อยนะครับ อ้าวซูมโหซูมไม่ได้อะจะแบบให้ให้เห็นดูตอนกินใกล้ๆก็ไม่ได้นะเนี่ย ช็อกโกแลตพาเฟ่อ๋อนี่ไงกินได้แล้วอร่อยดีเหมือนกันนะครับอืม I'm happy to be alive นะครับตอนนี้ฉันมีความสุขในการใช้ชีวิตมาก แต่ว่าจะสุขมากเกินไม่ได้นะตอนนี้เราเหลืออยู่ สี่พันหกร้อย เยนเอง กินไปก่อน งับ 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 อ้าวทำไมมันไม่หมดสักทีอะ หรือว่าพอเรากดยกเลิกมันก็จะหมดไปเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋ออย่างนี้ รู้แล้วรู้แล้ว แล้วก็ตรงนั้นจะมีคนนั่งอยู่สองคนนะครับเดี๋ยวลองเข้าไป ฮัลโหลทักทายเซฮายกันหน่อยดีกว่า ลุกมาดีๆไม่ได้เหรอมันต้องกระโดดด้วยเหรอเนี่ย สวัสดีสาวๆ Give me a million yen and อะไรนะ Solatium for cutting connection with you <laughs> ให้ตังมาหนึ่งล้านเยนใช่ไหม ก่อนที่จะตัดความสัมพันธ์กับเราอะไรของเขาอ่ะ เอ่อคือตอนเนี้ยผมมีตังอยู่แค่ สี่พันหกร้อย เยนนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่เอกขอออกจากร้านนี้ก่อนนะครับทำไมคนมันหายไปไหนหมดเลย มีอยู่แค่ในร้านนี้เท่านั้นเองเหรอ อืม เฮ้ยตรงนั้นมี โคบานโปลิสด้วยนะครับสถานีตำรวจ ไปหาคุณตำรวจดีกว่าไปสอบถามหน่อยอุ้ยคุณตำรวจ I keep the peace เอ่อ in this town ก็คือเขาต้องการรักษาความสงบของเมืองนี้ ได้ครับคุณตำรวจผมจะปฏิบัติตามผมเป็นพลเมืองดี สวัสดีนะครับคือผมอยากอยากถามอุ้ยอย่าบังนะครับอยากถามว่าผมจะยืมมอไซค์ไปขี่ได้ไหมครับ ขี่เลยนะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกโดนยิงช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยยืมรถมาขี่แค่นี้ถึงกับยิงกันเลยเหรอ อุ้ยโหดร้ายมากขี่หนีดีกว่าปื๊ดนี่เลี้ยว <laughs> ตาเลือก เฮ้ย ทำไมท่าชนมันทุเรศขนาดนี้ คือผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณตำรวจผมแค่ขอยืมมาขอยืมขอยืมแค่ขอยืมมาเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปคืนก็ได้ เอ๊ะเขาไม่ตามแล้วว่า งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอยืมขี่เข้าไปในเมืองก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาคืนนะครับ ไปแล้วทุกคน อุ้ยข้างหน้ามีรถตำรวจด้วย นี่โค้งตีโค้ง โอ้เกือบหลุดโค้งเกือบหลุดโค้งนี่ขี่แล้วอ๋อไม่ใช่รถตำรวจรถคนธรรมดา เดี๋ยวเราเอ้ยข้างหน้ามีอะไรด้วยทุกคน อันนี้คืออะไรอะ เลี้ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหชนชน นี่เรื่องขับรถไว้ใจพี่เอกสุดยอด นะ มาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะ เข้าไปนี้ก่อนละกัน มีหมีเต้นด้วยทุกคน มีหมีเต้นด้วย มีบอลลูน เอ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ ที่นี่คือสวนสนุกครับ ว่าแต่ว่าเราทำอะไรในสวนสนุกได้มั่งเนี่ย ขอไปขับรถวนเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย อืด โอ้โห นี่นี่นี่เป็นไง ดิฟเข้าโค้ง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้ว แล้วพี่เอกจะเอารถไปคืนคุณตำรวจเขายังไงดีอะ ไปทางนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ย ลอย เอื้อ รถชนเป็ด เอื้อ โอ้ย ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเขาคงมาเอาคืนไปเองนะ พี่เอกก็ไปก่อนดีกว่า เล่นไม่เป็นนะครับ ว่าแต่ว่าวิธีการเล่นมันมีงานเล่นแบบไหนกันบ้างนะ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมเข้ามาสอนพี่เอกข้างในด้วยนะครับ โอ้ย วันนี้เหนื่อยแท้ คุณหมี welcome please spend a lot of money อ๋อ ยินดีต้อนรับ ส่งเงินมาให้ฉันใช้ซะดีๆ อย่างเงี้ยเหรอ อืม แปลกดีนะครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยนะ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อน ว่าแต่ว่าคุณหมีจะเต้นไม่หยุดเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เมนูมันเยอะมากเลย อย่าลืมมาสอนพี่เอกนะครับ บ๊ายบายจ้า